ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น vlog นะครับที่ทำในคนไข้จริงนะครับ vlog ที่ทำในคนไข้จริง เคสนี้ก็ทำคนไข้มาก็คือว่าอย่างคนไข้เนี่ยฟันบนเป็นฟันปลอมเก่านะครับ ฟันล่างก็มีโยกนะครับ ก็ อ่ะทีนี้ทำไงดีส่วนใหญ่ก็จะมีการวางแผนทำการถอนฟันฝังรากเทียมเนาะซึ่งอ่ะนี่ก็ฝังไปบนนะครับ คนไข้ ข้างล่างเนี่ยเราทำเป็นติดแน่นทั้งหมดนะครับนะครับ ส่วนเนี่ยข้างล่างมันติดแน่นแต่ละซี่ก็เป็นส่วนข้างบนเนี่ยจำนวนซี่มันเยอะกระดูกคนไข้ไม่ได้เยอะมากพอก็ทำเป็นเหมือนฟันปลอมถอดได้ ทีนี้วันมา recheck ก็แอบเซอร์ไพรส์นิดนึง <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเซอร์ไพรส์อะไรมาดูกันเอออันนี้พี่หมอไม่ได้ทำให้นะ ตอนแรกเปิดปากมาก็ เอ๊ะไม่มีอะไรเนาะไม่มีอะไร ตก อันนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็น เป็นฟันปลอมนะครับ คนไข้ขออนุญาตเสริมวัสดุ วัตถุมงคลใส่เข้าไป ก็คือเพอิญมันไม่อยู่ในตำแหน่งที่รับแรงก็คุยกัน คนไข้ก็เก่งมากเลย ทำเองแล้วก็อันนี้เป็นวัสดุเป็นเรซิน เติม แล้วก็ฟิลเข้าไปนะครับ น่าจะมีการคว้านิดนึง ก็ถือว่าสวย <laughs> นะครับ อ่า อ่าครับ ต้องบอกว่า จริงๆทำฟันก็คืองานช่างอย่างหนึ่งครับ ถ้าคนไข้เข้าใจก็สามารถทำได้ ตัววัสดุตัวนี้นะครับเป็น พี เอ็ม เอ็ม เอ ตัวฟันนะครับ เป็นกึ่งๆ พวกเรซิน คนไข้ก็เลยเลือกวัสดุเรซินเข้ามา ก็แอบเซอร์ไพรส์นิดนึงว่า คนไข้มี วัตถุมงคลอยากจะบูชาแล้วก็อยากจะมาใส่ที่ฟันปลอม นะครับ ก็ ก็ถือว่าโอเค <laughs> ไม่ใช่จุดที่รับแรงนะครับอ่ะ ทีนี้ก็มาถึงบทสรุปนะครับ คือก็แอบเซอร์ไพรส์นิดนึงว่าเราทำฟันปลอมเสร็จ เราทำรากเทียมฟันล่างเป็นติดแน่น ข้างบนเป็นฟันปลอม คนไข้ก็ เกริ่นหลายที่ เกริ่นตอนที่เราจะทำแล้วว่าเอออยากจะมีใส่วัตถุมงคลที่จะรู้สึกศรัทธาเนี่ยเข้าไปในฟันปลอมแล้วก็ยังงงหมอฟันก็ยังงงอยู่ว่าใส่ไปได้ยังไง จะใส่ตรงไหนดีนะครับ คนไข้ก็ทำการศึกษา โชคดีมากที่คนไข้เข้าใจว่าจุดไหนที่เป็นจุดรับแรง จุดไหนที่ไม่ไม่ใช่จุดรับแรง คือในมุมพี่หมอเนี่ยอยากจะสรุปแบบนี้ครับว่าฟันปลอมจริงๆ หรือว่า หมอฟันเนี่ยก็คล้ายๆกับความรู้ความเข้าใจทางด้านงานช่างนั่นแหละ นะครับ ต้องบอกว่าเรื่องเรื่องการเสริมฟันปลอมแบบนี้โดยทฤษฎีนะครับไม่ได้แนะนำแต่ว่าเมื่อคนไข้เนี่ยศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็ทำออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเคสนี้คนไข้เข้าใจว่าวัสดุคืออะไร แล้วก็เลือกวัสดุที่มาเสริมมาใส่เนี่ยใกล้เคียงกับสิ่งที่เป็นไปได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือจุดที่คนไข้เลือกวาง วัตถุมงคลหรือว่าพระเนี่ยนะครับเข้าไปในฟันปลอมที่คนไข้อยากจะใส่เนี่ยมันเป็นจุดที่ไม่ได้รับแรงก็ก็คือพอทำได้ อยากจะสรุปแบบนี้ครับจริงๆการทำฟันปลอมหรือการทำฟันกับพี่หมอเนี่ยพี่หมอก็จะมอง key wording ก็คือหลักว่าทำฟันปลอมอย่างไรให้คนไข้ใส่แล้วมีความสุขมีฟันเคี้ยวได้ไม่ก่อโรคอันนี้คือสำคัญกับพี่หมอมากส่วนรายละเอียดเล็กน้อยเช่นจะไปเติมฟัน <laughs> เป็น ก็ต้องบอกว่าไม่เคยเจอนะครับก็ต้องบอกว่าไม่เคยเจอที่คนไข้มีจิตศรัทธาแรงกล้าที่จะใส่วัตถุมงคลเข้าไปในฟันปลอมนะครับนานๆจะเจอทีหนึ่งเป็นเคสแรกนะครับ ก็บอกว่าไม่ได้ขัดอะไรแล้วก็ไม่ได้ตำหนิไม่ได้อะไรเพราะว่าโชคดีมากที่คนไข้เลือกวัสดุดีมากสองคือเลือกตำแหน่งดีมากดีหมดเลยก็เลยไม่ต้องแก้ไม่ต้องอะไรก็ให้คนไข้ใช้ต่อได้ถ้าใส่แล้วฟันปลอมนะครับใส่เพื่อให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นกินข้าวเคี้ยวอาหารอร่อยยิ้มมั่นใจและมีความสุขอันนี้คนไข้เลือกแล้วก็มีความสุขพี่หมอก็ดีเห็นดีเห็นงามด้วยวันนี้ก็มา recheck เปลี่ยนยางเฉยๆนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ